สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับยุกีวันนี้อีกแล้วนะคะ ยุกีมีสูตรดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้นำไปลองใช้กันอีกแล้วนะคะ สูตรนี้ยุกีใช้กับตัวเองแล้วก็เห็นว่าดีมากๆ แล้วก็สุดยอดมากๆเลยเอามาแชร์ให้ทุกคนได้นำไปใช้กันนะคะ ใครที่มีหน้าอกหย่อนยาน หน้าอกแฟบแบน หน้าอกไม่เต่งตึงนะคะ สูตรนี้เยี่ยมจริงๆนะคะ เรามาทำเลยนะคะว่าทำกันยังไงสำหรับสูตรนวดหน้าอกของเรานะคะ สิ่งแรกเลยคือน้ำมันงาสกัดเย็นนะคะ หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ ค่ะ หนึ่งช้อนชาครึ่ง อย่างที่สองคือ น้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็นนะคะ น้ำมันอะโวคาโดนี่เขาจะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราแข็งแรง แล้วก็กระตุ้นผิวที่เกิดขึ้นมาใหม่ให้แข็งแรงและดูนุ่มเนียนนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปครึ่งช้อนชาสีทองทอง และที่ขาดไม่ได้สำหรับสูตรนี้เลยคือ น้ำมัน น้ำมันขออภัยนะคะ น้ำมัน น้ำมันว่านหางจระเข้สกัดเย็นค่ะ หกหยดนะคะ ใส่ลงไปเลย ประมาณหกหยด สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ สามอย่างเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ น้ำมันงา วิตามินอี วิตามินอี เยอะมากเลยนะคะ ดีมากๆสำหรับผิวของเราทำให้ผิวขาวใส แล้วก็ผิวยืดหยุ่น แล้วก็ชุ่มชื่นนะคะ น้ำมันอะโวคาโดทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ น้ำมันว่านหางจระเข้สกัดเย็นทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าดีขนาดไหนนะคะ สุดยอดเลยนะคะ อ่ะ เรามา ทำในการนวดเลยนะคะ นวดหน้าอกให้เต่งตึงนะคะ นี่สมมุติเป็นหน้าอกของยุกินะคะ คือ จะทำให้ดูนะคะ จะใช้ นวด นี่เลยค่ะ ตรงเต้าเนี่ยเราจะลูบเบาๆนะคะ ห้าม ห้ามกดนะคะ ตรงเต้าของเขาเลยนี่เรา เราจะไม่กดนะคะ แต่ข้างๆเนี่ย ข้างๆนี่เราจะค่อยๆนวด นวดตรงข้างเต้านะคะ นวดให้ทั่ว นวดข้างละประมาณห้านาทีนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างๆเต้าของเขาเนี่ยเราจะ ทำอย่างนี้รีดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ข้างบน นวดเบาๆ คลึงเบาๆนะคะ ให้ทั่ว ห้านาทีตรงส่วนกลางเนี่ย ตรงเต้าของเขาโดยตรงเนี่ยเราจะไม่กดนะคะ เราจะคลึงแค่คลึงเบาๆให้ให้น้ำมันซึมซาบนะคะ แล้วแต่ข้างๆนี่ทำการนวด ทำการ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นวดรอบๆให้ทั่วนะคะ ห้านาที ทำสองข้าง ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ ประมาณ ห้าวันถึงหนึ่งอาทิตย์คุณจะรู้สึกเลยว่าหน้าอกของคุณ นุ่มเนียนเต่งตึงนะคะ แล้วก็ ดูเป็นสีชมพูด้วยนะคะ ตรง ตรงพูดง่ายๆเลยคือตรงหัวนมนะคะ จะออกเป็นสีชมพู แล้วก็ผิวตรงนั้นก็จะเรื่อยๆ แล้วก็ขอบอกเลยว่าดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้นำสูตรนี้ไปใช้กันนะคะ สำหรับวันนี้ยุกีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ